ทุกครั้งที่ทำเนี่ยแต่ละรอบมันเป็นยังไงคะพี่
มันก็มีปัญหาเรื่องราเหง้าราต้น แล้วก็หน่อบ่ดกหน่อบ่ใหญ่แล้วก็อายุต้นมันสิบ่ได้โดน
อืม
ปกติแล้วมันสิใบเหลืองต้นแห้งตายไปแล้วถ้าต้นหน่วยสุกแดงไปนะ
อ่า
ถึงก็โลนแล้วน่ะ
แต่ของเรานี่โอ้โหหลายต้นเลยนะลูกแดงเต็มเลย
<laughs> มันก็ยังออกหน่อดีอยู่นะหน่อใหญ่นำ
อ๋อ อ๋อ
หน่อก็ใหญ่ขึ้น
อ๋อหน่อก็ใหญ่ขึ้นด้วยพอมีลูกแดงอุ้ยใหญ่จริงๆต้นนั้นใหญ่มากเลยสองหน่อ
แม่นจ้ะ <laughs> แม่น
โอ้ เหนียวเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> มันเหนียวขึ้นแต่ใส่ตัวนี้มันสิเหนียวขึ้น
นี่
มันสิบ่เปราะต้นมันก็บ่ค่อยหักง่าย
อ่า
มันสิแข็งแรงขึ้นอยู่
ก็คือมันเหนียวขึ้นตั้งแต่ใช้ของเราแต่เมื่อก่อนมันเป็นยังไงนะคะ
แม่น แม่น แต่ก่อนน่ะมันพลอยต้นถือต้นแน่ต้นมันสิหักเปราะๆเลยอันนี้ต้นก็เหนียวก้านมันก็รู้สึกว่าเหนียวขึ้น
เมื่อก่อนถ้าต้นหักง่ายคือจบเลย
จบเลยบ่ออกหน่อถ้าต้นล้มต้นเซแน่มันสิบ่ค่อยออกหน่อหน่อไม้น่ะ
เมื่อก่อนไม่ใช้ของเราตอนนั้นได้ไร่หนึ่ง10 โล15 โล
แม่นสูงสุดก็15กิโล
แล้วตอนนี้ไร่หนึ่งพอใช้ของเราแล้วเพิ่มเป็นเท่าไหร่คะ
เกือบถึง25 20บางมื้อก็25มาแล้วแต่มื้อเนาะ
20 ถึง
20 ถึง25 20ขึ้น
อ๋อ 20
ต่อมื้อต่อไร่ค่ะ
แล้วเนี่ยพี่กัลยาบอกว่าเก็บมาเนี่ย20 ถึง 25 โลเนี่ยมากี่เดือนละตั้งแต่ใช้ของเราเนี่ยกี่เดือนละ
ประมาณ2 เดือนแล้วมั้งค่ะ
อ๋อผลลัพธ์มันเลยชัดเลยเนาะ2 เดือน
ที่ได้มานะ แม่น ช่วงนี้ถ้าแบบว่าหน่อใหญ่ๆแท้ๆประมาณช่วงนี้ก็ประมาณ20กว่าหน่อก็ได้โลนึงแล้ว
โอ้มันใหญ่จริงๆนะ
แม่นค่ะ
ดูดิ
แต่ก่อนใหญ่ก็อยู่ประมาณส่ำนี้ละอันนี้มันก็ใหญ่ขึ้น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้ใหญ่ขนาดนี้
<laughs>
แต่เมื่อก่อนใหญ่สุดแค่นี้
แม่นค่ะ
โอ้แตกต่างเลยนะ แล้วอย่างนี้เราถือว่าเราเป็นออร์แกนิกไหมพี่กัลยาได้ใช้อย่างอื่นอีกไหม
บ่ค่ะ
ไม่ใช้เลยเหรอ
บ่ใส่เลยแม่นค่ะใส่ตัวเดียวนี่เลย
ทำไมอ่ะมั่นใจมากเลยใช่ไหม
<laughs> ก็มั่นใจแหละ